กราบสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ พัฒนาศักดิ์ศรีอภัยนะครับ คือไม่ต้องงงนะคะวันนี้ผมจะมาสอนเอาของฟรีนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบของเติม เตรียมไว้แค่นี้นะครับ เราต้องสร้างแค่นี้นะครับ โอ้สวยแล้ว เดี๋ยวครับต้องปล่อยให้ลูกโป่งมันลอยก่อนนะครับ แล้วก็กดตั้งแต่นี้นะครับ ช้าก่อนนะ เอาใหม่นะครับเมื่อกี้มันบั๊กนะครับมันบั๊ก เออทำไมต้องมาบั๊กตอนนี้ด้วยวะเดี๋ยวดำจะหายไปก่อน คือคนต้องมีของแค่นี้ คือบล็อกอะไรเนี่ยที่ผมใช้บล็อกสว่างๆใช้บล็อกไหนก็ได้นะครับ ซึ่งต้องไปแบบนี้ เออไม่เสียอะไรเลย แต่ว่ามันไม่บล็อกเดียวให้ บล็อกเดียว อันนี้ถือว่าผิดพลาด รอบสามนะครับ ผิดพลาดไปสามรอบแล้วนะครับ รอบนี้จะเอาทั้งสองเจ็บไป กดไปจบไปจบ ไป ที่เลยนะครับ ก็รอบนี้หวังว่าจะไม่มีรอบสี่นะ ก็เป็นด่านสุดท้ายด้วยนะครับด่านขวาบน เย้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  ผมนะเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผม ขอโทษคนนะเมื่อกี้ผมนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน นั่นครับทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ทุกคนเห็นตรงทีวีใช่ไหมครับ ก็ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่พับพับไม่ได้มันก็อาจจะลำบากหน่อย เนี่ยคุณคุณมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องกดปุ่มด้านบนนะมัน ปุ่ม แล้วกดด้านล่าง ตรงนี้นะก็คือ เฮ้ยทำไมขาผมเป็นแบบนี้อย่าไปอย่ามายืนตรงนี้นะมันจะตายต้องมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมขาผมเป็นแบบนี้อ่ะ นะครับไม่ต้องกลัวนะแต่ผมระแวง นะครับ เราต้องทำเราจะทำกว่ากว่าเราจะผ่านนะครับ โอ้สวยละสวยละ สวยละเอ้ยตัวตายอีกแล้ว แต่นี่ผมตายแล้วมันยังไม่หยุดยิงเลยนะครับ ไปใหม่แล้วไปใหม่ คลิปหน้าว่าจะมาสอนทำ เอ เอฟ เค นะ อ่าสวยแล้วครับทุกคน คือถ้าผมไม่ตายผมไม่มาแล้วนะแต่ อย่างแรกเลย เอออันนี้ขับไปเองก็ได้ไม่เป็นไรถ้ามันไม่จมนะ สวยแล้วท่านผู้ชม สวยแล้วท่านผู้ชม สวยแล้วผมสวยแล้ว ผมสวยแล้วท่านผู้ชม อ้าว อ้าว กางเกงผมหาย น้ำกลายเป็นสีเหลืองแล้ว ขออย่าตาย เหี้ยตัวผมเหี่ยวเป็นซอมบี้ ไอ้เดียวนะ ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ยอมโดนปั่นหรอก ตัวเขียวขนาดนี้นะ ไอ้ทางนี้มันเดินได้ปะ เดินได้ครับ ระวังหน่อยครับคุณ มันเดินได้แหละ แต่มันใจนั้นก่อน ชืบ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  เกมนี้เรายังไปไม่ถึงเลยทุกคน คือของอันนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าด่านมันหายไปก็เสียดาย มาละ จอมกำมือเขียวใจเกเร เอากดดิ อ่ามันบั๊กทุกคน อ่ะตอนนั้นผมยืนอยู่นิ่งเลยนะคะมันบั๊กมันบั๊ก ทีนี้ผมก็ผ่านสบายเลยดิมันบั๊ก คือถ้าใครไม่บั๊กแบบนี้ก็ สวยครับ ผมไม่มีวันตายแล้วครับทุกคนชนะแน่นอนครับ อันนี้มันไม่ใช่ความผิดผมนะมันความผิดของเกม ทุกคนก็สู้ๆนะครับถ้าคุณไม่บั๊กมันผมนะมันบั๊กแบบ ผมอยู่ด้านนอกมันไม่ได้มาด้านในอ่ะ ก็แบบนี้ก็สบายชิวๆนะครับ ไปดูกันตอนที่แบบว่า เราก็จะรอไปนะครับ อ่าตอนนี้มันเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ มันจะหดขึ้นนะครับ มันจะยิงลูกสีแดงมาสองลูกนะครับ อันตรายมากครับ แม่งยากมากอะตามจริงถ้าเล่นกันในนี้ สำหรับใครที่ได้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ แต่ยังไม่ได้เลยนะครับ ขอใช้เวลาในการทำนั่นก็คือการรอนะครับ มันสีแดงแล้วนะครับ มันใกล้เสร็จแล้วครับ คือลูกนี้มันมันจะลอยไป ตามทุกที่นะครับมันใช้สัตว์เลี้ยงอ๋อตัดไปตอนที่ได้เลยนะครับ คือเมื่อกี้ผมตายอีกแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมตายเป็น ครั้งที่สาม แต่เราจะตายเป็นครั้งที่เท่าไหร่อีก ตายแล้วครับ น่าเบื่อจริงๆกับการตายเนี่ย ต้องตายอยู่คนเดียวนะ ผมว่าผมต้องตายอย่างไม่ทันนะครับ ป่ามันน่าจะหายไปก่อน เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะมันมีอะไรเหลืองๆอ่ะ เออใครเห็นก็บอกด้วยนะ มันเหมือนใครไม่รู้อ่ะกำลังขับเรืออะไรรู้แล้วแล้วแล้ว โอเคนะครับเราต้องเล่นใหม่นะครับ ผมเราเราเบื่อกับเกมนี้มากค่ะ เราเบื่อที่ว่ามินิเกมถ้าเราตายแล้วมันต้องเล่นใหม่ ผมจะต้อง กำลังตั้งใจแล้วนะครับ แบบผมจะลองไม่ตายนะครับ แต่เดี๋ยวครับ ลูกน้องผมมันทำอะไรไม่รู้ โอเคครับมันไม่ได้ทำอะไรครับ มาเริ่มเกม โอเครอบนี้ถือว่า ไม่บั๊กนะครับ เอา ผมออกมาด้านนอกทุกคน ผิดหน้า ไอ้เหี้ย เหี้ยปล่อยเข้าไป ใส่กู ไม่ไม่โยนใส่กูแล้วเอาเอามา มามา คือผมหลุดออกมาจากตรงนี้ครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมหาย มาครับอีกรอบหนึ่ง ทุกคนเงินผมมันจะขึ้นเจ็ด มันจะขึ้นสองหมื่นอีกไม่นานแล้วอ่ะ ยังอีกสี่พันกว่ากว่า โอ้โห โอ้ยทีละสองอัน ทำไมสองอันมันช้าหนึ่งพันแม่งโคตรเร็ว ทุกคนพอผมกระโดดแล้วมันเร็วเลยอะ เกมกากทุกคน เกมอย่างกากเลยต้องการให้เรา คือเราอัดมาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เลยนะ หนึ่งอันก็เบาอยู่แล้วนะพอกูกระโดดนะทุกคนดูนะ เห็นไหมมันพุ่งไปเลยอ่ะพอกูกระโดด ตัวกูหนักเหี้ยอะไร ตัวกูหนักเหี้ยอะไร ผมว่าถ้าผมไม่ได้คลิปนี้นะครับขอขอโทษด้วยนะครับ ด่านมันหายคือคลิปนี้ จบครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาอีก ด่านหายคือจบนะครับ มีบิ๊กเลย ด่านหายคือจบนะด่านแบบนี้ เงี้ยเฮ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 ้ยทุกคนทุกคน เดี๋ยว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  ปืนมาชนะเลยเหรอ ทำไมผมถึงมาชนะได้เจ้าของผมทั้งหมด ทุกคนเจ้าของผมทั้งหมด ผมบินมาทีเดียวผมชนะเลยครับทุกคน บินมาทีเดียวชนะเลยอ่ะครับเคยเห็นไหมครับ เราจะหย่อนลงไปที่กล่องนะครับ เดี๋ยวตรงกล่องยังยังยัง อ่าด่านหายครับ ด่านหายแล้วครับเห็นไหมครับไม่มีด่านถึงฐานแล้วแต่ด่านสารเคมีมานะครับ แล้วสอนด่านศึกษาเคมีครับแทนได้ไหม ไม่ไม่ไม่จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สงสารคนที่ยังไม่ได้วะ กูก็เหมือนกัน <laughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนสบายนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้